Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณบิงอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ตะเร ฉันอยู่ที่ตะเร สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตันอยู่ที่สะพานปลาบางแสน แต่ว่าตอนนี้ตันมาถึงหก โมงครึ่ง ซึ่งคาดว่าตตลาดสดน่าจะปิดไปแล้ว แต่เดี๋ยวตันก็จะดูพวกของแห้ง ก็ได้ เผื่อมันมีอะไรให้ขาย ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> ไม่มีอะไรขายแล้ว ตลาดสดเขาน่าจะปิดไปแล้วค่ะ ตลาดสดที่ขายของสด ขายกุ้ง ขายหมึก เอ่อ ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่ขนมจาก กับครก เดี๋ยวไปดูที่หาดบางแสนดีกว่า เผื่อมีอะไรกิน กุ้งเต้นอะไรเงี้ย มาทะเลกินกุ้งเต้น นี่ตรงนี้ค่ะที่เขาขายของสดเนี่ย เขาจะเปิด อ่า
<laughs> กลัวเหรอ
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เอ้ย หรือบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นไม่แน่ใจค่ะ แต่ตอนนี้ตันมาเขาปิดไปแล้ว ก็จะมีแค่ร้านขายของฝาก ของแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปลาแห้ง เนี่ยน่าจะสะพานเนี้ย ไม่มีคนแล้วเนาะ น่าจะปิดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ไว้วันหลังค่อยมาบ่อยๆก็ได้ วันนี้เราก็ ไปเดินเล่นแถวหาดก็ได้ หาดทะเล หาดทะเล ไปพี่ตุนไปทะเล นี่ ตอนถ่าย ตอนเย็น ตอนเย็นของ ชายฝั่งบางแสน เสร็จแล้วทริปมากินข้าว เอ่อ ริมหาดบางแสน วันนี้ คนไม่เยอะด้วยค่ะ ตอนมาคืนวันจันทร์นั่งชิลมาก ร้านอาหารก็มีให้สั่ง ที่จอดรถก็โล่งมาก อุ้ยจะเป็นโล่ง นี่ที่จอดรถโล่งมาก ตอนนี้สามทุ่มค่ะ ตอนมาถึงที่นี่หกโมงเย็น มันก็ได้อีก feel หนึ่งอะ ชิลๆ นั่งปิกนิกกันริมหาด แล้วก็จะมีครอบครัว มีเพื่อน มี คู่แฟนมา ชิลกัน แล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องกลับกรุงเทพแล้ว กระเทียมง่วงนอน แม่ก็ง่วงนอนแล้ว <laughs> ไปกลับบ้านกัน สำหรับคลิปนี้รันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ยังไงฝากกดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย